เอาไหลสิจ้าวายสองตัวแบบนี้ เอ้ยย้ำสิบไหลอีกไหมล่ะ เอาไปอีก โอ้โห โอ้โห ไหลอีกสิ รอแล้ว โอ้โห คอมโบรัวๆ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความชอบส่วนตัวในการเสี่ยงโชค ผู้ที่มีปัญหาด้านทุนทรัพย์ และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเล่นตาม เตือนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเจ๊สวยเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ วันนี้เจ๊สวยก็กลับมาเล่นเกมเดิมของเราพูดกันเกือบทุกคลิปเลยสำหรับเกมนี้ก็คือมาจองเวหนึ่งนะจ๊ะ มาดูกันวันนี้เราจะเล่นแบบ auto นะแล้วก็ bet มันที่เจ็ดบาทด้วยทุนสองร้อยสามสิบห้าบาทเด้อเอา auto มันที่ห้าสิบครั้งเท่านั้นนะมาลุ้นกันว่ามันจะแจกไหมแต่ว่าก่อนเล่นพูดเลยว่าเช็คสูตรมาจ้ะเช็คสูตรสแกนสล็อตมาเด้อเออมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เราก็เลยเข้ามาเล่นอ้าว ไหลจ้าฟรีเกมหล่นมาแล้วเห็นเลยปรึบปรึบอ่ะหมุนสามครั้งฟรีเกมเข้าแล้วโอ้ย มาแต่หัววันอีกแล้วจ้ะตุ้มตุ้มต่อมต่อมกันไปว่าจะแจกไหม ไหลค่ะวายลงแถวสอง เอาต่อวายแถวสามจะไหลต่อไหม เอ้ยไม่ไหล อ่าอ่าซ้อนไหมล่ะซ้อนไหม แถวสุดท้ายอือไม่ซ้อนละเลยไปแล้วจ้ะ scatter ฉันเลยไปแล้ว เอออย่าบอกนะว่าแจกแค่นี้ เห็นไหมเอาไป วายลงเอาไหล เอาไหลสิจ้าวายสองตัวแบบนี้ เอ้ยย้ำสิบไหลอีกไหมล่ะเอาไปอีกโอ้โห โอ้โหไหลอีกสิรอแล้วโอ้โหคอมโบรัวๆอ้าวพลิกจ้าพลิกเกือบตาสุดท้ายเออนึกว่าจะไม่แจกซะแล้วสำหรับฟรีเกมมาจะแจกนะจ๊ะเออ โอ้โหพูดเลยว่ามันจบฟรีเกมแล้วอยากจะหยุดเลย <laughs> ไม่อยากเล่นต่อแต่ว่าไม่ได้จ้ะบอกเพื่อนๆเราว่าเราจะเล่น auto ห้าสิบครั้งดูเออเผื่อมันจะแจกเพิ่มให้เรานะ อ่ะเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ว่าพันห้าบาทนะจ๊ะเอ้ย ดูทั้งหมดฟรีเกม หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งบาทเด้ออ่ะปังแล้ว เอาเข้าต่อให้ไหมล่ะ เข้าต่อไหมอืมไม่เข้าแล้วนะนึกว่าจะต่อกันให้แบบว่าติดติดกันไปเลยไม่นะจ๊ะเออมาให้หลอกหลอกยั่วๆไปเออแล้วก็เพื่อนๆคนไหนอยากได้สูตรสแกนสล็อตที่เจ๊สวยใช้นะสามารถขอกันได้นะจ๊ะกติกาการขอเลยก็คือกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์นะแต่ส่วนไลน์ปักไว้ให้คอมเมนต์แรกเลยนะจ๊ะเข้าไปดูกันได้เลยหรือว่าเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นเว็บไซต์เดียวกับเจ๊สวยนะ add ไลน์เข้ามาได้เลยจ้ะเดี๋ยวจะบอกว่าเล่นเว็บไหนเว็บนี้ก็แจกดีอยู่เด้อเออ พอเวลาแจกพูดเลยว่าแจกแบบโบ๊ะบะมาก
二条，东园一点红。
ดูซิโอ้ย อีกตั้งสามสิบหกครั้ง เอาให้มันอย่างน้อยมันก็ได้กำไรเราก็พอใจแล้วจริงๆคือได้กำไรสบายใจแล้วเออจะได้มากได้น้อยเราสะสมไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
东园一点红。
เอามาสี่เหลี่ยม
二条，五条，
ไหลไปว่าเอาไหลต่อจ้าเห็นลายมาแล้ว
东园一点红。
红中。
เออสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเล่นเกมนี้นะจริงๆเกมนี้มันดูไม่ยากเลยเล่นไปสักประมาณ สองสาม ครั้งก็จะรู้แล้วนะว่าลายมันเป็นอย่างไรเด้อหลักๆเลยก็ให้สามแถวแรกนะมันมีตัวเหมือนกันเนี่ยมันก็ไหลแล้วจ้ะพอหล่นลงมาปุ๊บถ้ามันมีอีกมันก็ไหลให้อีกเด้อเป็นคอมโบแล้วก็เพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆนะเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่เวลามันแจกมันแจกดีจริงๆ
八万。
ดูบอกว่าสมแบบเออเวลามันแจกด้วยความที่มันมีตัวคูณด้วยอะเนาะ เจ๊สวยก็เลยชอบเล่นเกมนี้ อ่ะเราเดินมาถึงครึ่งทางเราแล้วนะจ๊ะ
东园一点红。
ส่วนรายละเอียดเกมนะถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็ไปคลิกที่คลิกไปคลิกที่อีสามขีดฝั่งขวามือข้างล่างได้เลยนะจ๊ะเข้าไปดูกติกาหรืออัตราการจ่ายมันได้นะเออเขาก็มีบอกรายละเอียดนะจ๊ะ
二条，
สำหรับมือใหม่หัดเล่นก็เข้าไปดูกันได้ อ้าวเริ่มจริงๆเริ่มดูดไปเอาไหลวายแถวสามลงมาสิจ๊ะ เอ้ยไหลต่อห้าถึงไหมอ่ะถึงแล้วห้าย้ำที่ห้าอีกไหม เอ้ย big win จ้า big win เข้า ไหลรัวๆ combo รัวๆโอ้วันนี้ combo ดีมากร้อยเก้าสิบแปดบาทอ่ะ วันนี้เป็นช่วงเวลาแห่ง combo จ้ะ
东园一点红。
อ่ะขอให้มันอยู่ rate พันสามนี่แหละเนาะ
二条，
ถือว่าอย่างน้อยก็ได้กำไรพันนิดๆแล้วอย่ามันอย่าให้มันลดไปมากกว่านี้
五条，二条，
ถ้าได้ก็คือต้องเพิ่มนะห้ามลด <laughs> ขู่เกม
二条。
อ่าหกรอบหกรอบสุดท้าย
东园一点红。
ไม่น่าจะแจกแล้ว เอามา
五条。
ยังไหลอยู่ยังได้อยู่ไม่ได้ไหลยังได้อยู่ วายลงแถวสองอ้าวไหลสิจ้าแบบนี้ สามมีนะอืมเสียดายแถวแรกไม่มีอักษรแดงนะ อ่ารอบสุดท้าย ชื่อรอบสุดท้ายก็ไม่ได้ สรุปสำหรับออโต้ห้าสิบครั้งของการเล่นของเราวันนี้ได้กำไรจากพันนิดนิดเออพันหรือเปล่าวะพันประมาณนี้เออพันนิดนิดนะเพราะมีมาสองร้อยก็บาทนะจ๊ะเออถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊สวยด้วยนะจ๊ะหรือว่ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหรือว่าแอดไลน์มาถามได้เลยนะถ้าไงเจ๊สวยก็ขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ